สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาไหว้พระนะคะที่วัดประชาพิทักษ์ค่ะ หรือที่ชาวบ้านเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าวัดกุดเป่งค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านกุดเป่ง ตำบลวารินชำราบนะคะ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี การเดินทางมีความสะดวกนะคะ วัดอยู่ในชุมชน เราก็จะขับรถแยกจากถนนหลักเส้นหลักมานิดเดียวนะคะ ก็ถึงตัววัดแล้ว สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็อาจจะไหว้พระอยู่ที่ชั้นล่างนะคะ ถ้าท่านใดที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีจุดให้ชมวิวที่ตัวอาคารใหม่อาคารนี้ค่ะ เราขึ้นบันไดไปด้านบนนะคะ ก็จะมีจุดไหว้พระนะคะ แล้วก็ชมวิวของชุมชนบริเวณนี้ได้ด้วยค่ะ เป็นวิวมุมสูง ประตูทางเข้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ เมื่อเดินมาถึงเราก็จะเห็นรูปปั้นพญานาคทางด้านหน้าแล้วก็ตัวอาคารค่ะ รูปปั้นพญานาคมีความสวยสดงดงามมากนะคะ มีลายที่วิจิตรนะคะ ทั้งลายแกะสลักประตูนะคะ อย่างที่แจ้งนะคะว่าจังหวัด ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีมีหลายวัดมากเลยค่ะ ที่มีช่างที่มีฝีมือนะคะ ในการแกะสลักแล้วก็งานปั้นต่างๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นค่ะ ที่เห็นว่าปิดประตูไว้ไม่ได้ปิดเพื่อไม่ให้ขึ้นไปชมนะคะ แต่ว่าเป็นการป้องกันน้องตูบนะคะ แถวๆนี้มีตูบอยู่หลายตัวนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องขึ้นไป ก็เพื่อที่เจ้าหน้าที่เขาจะได้รักษาความสะอาดได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ปิดประตูให้เรียบร้อยค่ะ ขึ้นไปเยี่ยมชมและไหว้พระด้านบนได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่เข้ามาร่วมทำบุญที่วัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ